ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง MHz
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพัฒนาสังคมและชุมชนชุดปรัชญาชีวิตที่พอเพียงครับกับผมอชิรับระดับกุลและวิทยากรประจำรายการของเราครับดร.ศุลีพรบุญบงการจูภาวังผู้อำนวยการสำนักวิเทศสัมพันธ์มูลนิธิชัยพัฒนาเมื่อตอนที่แล้วนะครับอาจารย์ได้ทิ้งท้ายพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปของสังคมในยุคปัจจุบันนะครับซึ่งเป็นในหลายประเทศเรื่องของการมีลูกหรือการแต่งงานที่ค่อนข้างจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดอาจารย์ได้พูดถึงข้อเขียนของชาวต่างชาติท่านหนึ่งนั่นก็คือดร.ฮันนาที่พูดถึงเรื่องของการเลี้ยงดูลูกนะครับหรือว่าการมีลูกในหลักการที่ว่า quantity versus quality ปริมาณกับคุณภาพจะเลี้ยงลูกแบบไหนดีมีลูกเยอะๆแต่คุณภาพอาจจะไม่ได้ในการเลี้ยงดูหรือมีลูกน้อยๆแบบคนในยุคปัจจุบันแต่เลี้ยงลูกได้อย่างดีมีคุณภาพเดี๋ยววันนี้มาต่อกันในเรื่องนี้ครับตอนนี้อาจารย์พร้อมแล้วครับครับ
นะคะ ตอนนี้เนี่ยดิฉันไปได้ยินมาว่าเป็นลูกของเพื่อนดิฉันเอง
ครับ
นะคะ เขาทำโครงการขึ้นมา เป็นโครงการนำแมลง
ครับ
ขึ้นโต๊ะอาหารของโรงแรมห้าดาว
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
อืม อย่างนั้นเลย
โอ้ฮะ
จริงๆอ่ะดิฉันว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งใหม่นะ
ครับ
คุณเคยได้ยินอาหารฝรั่งเศสไหมคะ
เคยได้ยินครับ
เอสคาโก้
ฮะฮะฮะ
มันก็คือหอยทากนั่นเอง
ใช่ฮะอ๋อ
เออ หอยเอสคาโก้อ่ะ
อ๋อฮะฮะ
ฟังดูไฮโซไฮโซอ่ะ
ฮะ
จริงๆเนี่ยบ้านอ่ะ
ฮะ
บ้านคุณมีไหม ตามถนนหนทางมันเลื้อยกันดึบดับดึบดับดึบดับน่ะ
อาๆ อ๋อฮะๆอ๋อครับเข้าใจครับ
อืม อะไรอย่างนั้นเป็นต้น
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้น ดร.ฮันน่าก็เลยบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องอดทน
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องทน เราไม่จำเป็นต้องเสียสละ
ครับ
หากเทคโนโลยีการวิจัยอะไรมันมีความก้าวหน้าพัฒนามากมายแล้วเนี่ย
ครับ
สองอย่างมันสามารถจะคู่กันได้
อืม
ก็คือ เอ่อ quality คุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ
และการสร้างโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่
ครับ
แทนที่จะเป็นสมัยก่อนคือเราต้องเสียสละคุณภาพชีวิตที่ดีของเราเพื่อสร้างโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่
อืม ครับ ครับ
ตอนนี้มันกลายเป็นว่าคุณภาพชีวิตที่ดีเราก็สร้างได้
ครับ
โอกาสให้คนรุ่นใหม่เราก็สามารถสร้างได้ควบคู่กันไปเหมือนกัน
อ๋อ
ตรงนี้ดิฉันว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่ของการพัฒนาที่ยั่งยืน
ครับ ครับ
ที่ดิฉันว่ามันน่าสนใจ
ครับครับ
มากๆนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ดร.ฮันน่าก็เลยบอกว่าจริงๆความยั่งยืนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ครับ
แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก
อืม
จนเกินไป
ครับ
ที่เราจะประสบความสำเร็จ
อืมครับๆครับ
นะคะตรงนี้น่าสนใจ ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ เมื่อกี้เราก็พูดกันถึงเรื่องเทรนด์ ความยั่งยืน
ครับ
ไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ว่าความยั่งยืนทำไมเราถึงต้องการความยั่งยืน ความยั่งยืนสำคัญยังไง
ครับ
นะคะ เมื่อกี้ดรฮันน่าก็พูดไปแล้วด้วยว่าถึงแม้ความยั่งยืนมันไม่ใช่เรื่องเรื่องง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากซะทีเดียวที่เราจะประสบความสำเร็จ
ครับ อืม ใช่ครับ
ในเรื่องของความยั่งยืน คือหมายความว่าเราอาจจะเดินทางไปสู่ความยั่งยืนได้เช่นเดียวกัน
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คราวนี้ว่าเรามีความพยายามอะไรบ้างที่จะเดินไปสู่ความยั่งยืน
ครับ
จริงๆแล้วมันมีมากมายหลายทางเลยทีเดียว แต่ว่ามีทางหนึ่งนะคะ ทางหนึ่งที่คนให้ความสนใจกันมากเลย
ครับ
ไม่ทราบว่าคุณอชิระเคยได้ยินคำว่าคาร์บอนเครดิตไหมคะ
เคยได้ยินครับอาจารย์ครับ
นะคะ แล้วเคยได้ยินคำว่าคาร์บอนฟุตพริ้นท์ไหม
เคยได้ยินเหมือนกันครับ
เคยได้ยินเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ๆ ๆ
เคยสงสัยไหม เออมันคืออะไร คาร์บอน คาร์บอน แล้วมันคืออะไร
สงสัยเหมือนกัน แต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิด อ่า พูดแบบภาษาชาวบ้านในภาพรวม คือต้องเป็นอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อาอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อ่าค่ะ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันในเรื่องของคาร์บอนเครดิตแล้วก็คาร์บอนฟุตพริ้นท์
ครับ ครับ
บางคนอาจจะแบบว่ารู้สึกสับสนงงว่า เอ๊ะ มันเหมือนกันหรือมันต่างกันยังไงหลายๆคนสับสนนะว่ามันมันเหมือนกันต่างกันยังไง
อาครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ลองนึกถึงสภาพอย่างนี้ก่อนละกัน นึกถึงภาพไม่ใช่สภาพ นึกถึงภาพ ฟุตพริ้นท์
Footprint
ภาษาไทยนะคะ
ครับ
ฟุตที่แปลว่าเท้า
ครับ
นะคะ พริ้นท์ที่แปลว่ารอย
ครับ
ฟุตพริ้นท์แปลว่ารอยเท้า
รอยเท้า
อ้าว แล้วคาร์บอนฟุตพริ้นท์มันคืออะไร
อา ครับ
มันก็คือคุณนึกถึงสภาพรอยเท้า
ครับ
ที่เราประทับลงไปบนพื้นโลกของเราใบเนี้ย
ครับ
นะคะ เอ่อ เคยได้ยินไหม ตามรอยพ่อ
อ๋อ
ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทอะไรประมาณเนี้ย
ครับครับได้
มันเหมือนมันเป็น legacy อ่ะ มันเหมือนมันเป็น มรดกที่เราทิ้งเอาไว้
ครับ
ให้กับชนรุ่นหลัง
ครับ
แต่มรดกอันเนี้ยมันเป็นมรดกที่เรียกได้ว่าก็คงไม่ค่อยมีใครอยากรับหรือเปล่า
อืม
คาร์บอนฟุตพริ้นท์เนี่ยนะคะ
ครับๆ
เวลาพูดถึงคาร์บอนฟุตพริ้นท์อยากจะให้นึกถึงการกระทำสิ่งผลของการกระทำ
ครับ
ที่เราได้ทำเอาไว้
ครับ
นะคะ ก็คือ คาร์บอนฟุตพริ้นท์เนี่ยเอาง่ายๆ ก็คือปริมาณรวมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
นะคะ แล้วก็ก๊าซเรือนกระจกอื่นๆ จริงๆมันมีหลายก๊าซนะ
ครับ
มันไม่ใช่มีแค่ก๊าซคาร์บอน
ครับ
นะคะ มันมีก๊าซมีเทน ก๊าซอะไรอีกมากมายหลายก๊าซเราเรียกรวมๆว่าก๊าซเรือนกระจก
อ๋อใช่ครับ ครับ
นะคะ ที่มันปล่อยออกมาในกิจกรรมทั้งหลายที่เราทำในชีวิตประจำวัน
อืม ครับ ครับ
นี่แหละ
ครับ
ชีวิตประจำวันเราทำอะไรบ้าง
อ๋อ ครับ
นะคะ ทีนี้ชีวิตประจำวันนี้ฉันอยากจะถามคุณอาชิระ คุณตื่นนอนมา
ครับ
ทำอะไรสิ่งแรกเลย
สิ่งแรกเลยก็หยิบมือ ถือ
นั่นเลย ไม่ต้องแปรงฟงแปรงฟันเลยนะ หยิบมือถือเปิดก่อนเลยใช่ไหมคะ
เปิดก่อนครับ
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่เราต้องปิดนาฬิกาปลุกก่อน
อ๋อ
มันปลุกจังเลยน่ะ
เป็นไปได้ครับ ใช่ๆครับ
หนวกหูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะบางคนบอกเปิดมือถือบางคนปิดนาฬิกาปลุก
ครับ ครับ
เราก็ลุกขึ้นไปแปรงฟัน
ใช่ครับ เข้าห้องน้ำครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะอ่ะเข้าห้องน้ำทำอะไรกินกาแฟอะไรไปใช่ไหมคะ
ครับครับ
ทีนี้นึกภาพง่ายๆเราหนึ่งวันเราทำอะไรนะ
ครับ
ตื่นมาตอนเช้าเราเปิดไฟละ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเรา
ใช้น้ำ
ใช้น้ำละ
ใช่ครับ
เราขับถ่าย
ครับ
ใช่ไหมเรารับประทานอาหาร
ครับ
รับประทานอาหารเนี่ยบางคนบอกทำเอง
อา
ทำเองเราใช้อะไรทำคะหุงต้มเราใช้อะไรพลังงานเราใช้อะไรใช้ไฟ
หุงต้ม ไฟแก๊สครับ
อ่าใช้ไฟใช้แก๊ส
ครับ
ใช่ไหมคะบางคนบอกก็เหมือนดิฉันนะทำอาหารไม่อร่อย
<chuckles>
<laughs> ลูกสามีกลัวทำไงไมโครเวฟไหมคะ
อ๋อ อ๋อไมโครเวฟอ๋อ
อ่ะ
ก็ใช้ไฟ
ไมโครเวฟเราใช้อ่ะก็ใช้ไฟอีก
ใช่ครับ
ใช่ไหมบางคนบอกโอ้วันนี้ต้องไปทำงาน
ครับ
หาเลี้ยงชีพไปทำงานเรา work from home ได้ไหม
อืม
ก็ได้แต่ work from home ต้องใช้อะไร
ได้ ครับ ก็ต้องใช้ไฟครับ
ก็ต้องใช้ไฟ
ครับ
บางคนบอกไม่ได้ที่ทำงานไม่มีให้ work from home ต้องทำยังไงฉันต้องเดินทางไป
ครับ อ๋อ
เดินทางไปใช้อะไร
อืม ก็ต้องนั่งรถ
เดินไหม
หรือไม่ก็เดินครับ
ไม่เดิน
ไม่ ไม่เดินนะ <chuckles> นั่งรถ
ไม่เดินไม่เดินนั่งรถ ใช่ไหมคะก็แล้วแต่คุณจะนั่งรถอะไรใช้อะไรรถก็
ครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ก็ใช้พลังงาน
ใช่ครับ
อีกเช่นเดียวกันใช่ไหมคะอันนี้เราพูดง่ายๆอย่างเงี้ย
อา ครับ ครับ
อะไรก็แล้วแต่คาร์บอนฟุตพริ้นท์มันคืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นก๊าซคาร์บอนหรือก๊าซเรือนกระจก
อ๋อ
ที่ปล่อยออกมาจากกิจกรรมทั้งหลายนั่นแหละ
อ๋อ
ทั้งหลายทั้งมวลที่เราทำอยู่ทุกวันนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นการใช้คาร์บอนฟุตพริ้นท์เขาก็เลยมีการวัดขึ้นมา
ครับครับๆ ครับ ครับ ครับ
จะวัดเพื่ออะไร
ครับ
ก็วัดเพื่อเราจะได้รู้ไง
ครับ
ว่าเราไอ้ที่เราใช้ไปทุกวันเนี่ย
ครับ
มันมากน้อยแค่ไหน
อ๋อครับ
จะได้เป็นตัวควบคุมการปล่อย
อืม ครับ
ว่าเฮ้ยอันนี้เราว่าเราปล่อยมากเกินไปแล้วป่ะเนี่ย
อ๋อ
มันก็อาจจะไม่ดีไหม
ครับ
ใช่ไหมคะถ้าเราปล่อยน้อยกว่านี้มันอาจจะเป็นภาวะลดภาวะโลกร้อน
อืม ครับ
ได้หรือเปล่า
ครับ อ๋อครับ
นะคะ เนี่ยมาดูกันนิดนึงคาร์บอนฟุตพริ้นท์ก็แบ่งเป็นหลายประเภทนะคะเดี๋ยวเรามาดูประเภทแรกกัน
ครับ ครับ
เป็นคาร์บอนฟุตพริ้นท์แบบผลิตภัณฑ์
ครับ
นะคะเราอยากจะให้ท่านผู้ชมไอ้ท่านท่านผู้ฟังนะคะ
ครับ ครับครับ
ลองลองนึกตามแล้วก็คุณอาชิระด้วยเช่นเดียวกันนะคะลองนึกถึงผลิตภัณฑ์สักผลิตภัณฑ์หนึ่ง
ครับ
เอาง่ายๆรองเท้าดีไหม
รองเท้า
สักคู่หนึ่งเพราะเราพูดถึงฟุตพริ้นท์
อา อาครับๆ
รอยเท้า
ๆ ครับ ๆ
อ่ะเรามา relate กันนิดนึงสมมติเรานึกถึงรองเท้าสักคู่หนึ่ง
ครับ
รองเท้าคือผลิตภัณฑ์ไหมถูกต้อง
ใช่ครับใช่
รองเท้าคือสินค้าชนิดหนึ่งผลิตภัณฑ์เป็น product ชนิดหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาบอกว่าคาร์บอนฟุตพริ้นท์ของรองเท้านี่นะคะก็คือ มันจะเป็นการนับตลอดวัฏจักรชีวิตของผลิตภัณฑ์
ครับ
ของรองเท้าคู่นั้น
อืม ครับ
เช่นอะไร
ตั้งแต่เริ่มผลิตเลยเหรอครับอ๋อ
ตั้งแต่รองเท้าเกิดเลย
ตั้งแต่เริ่มผลิตเลย
ใช่แต่วัตถุดิบเลย
ครับ ครับ
รองเท้าคู่นี้ใช้วัตถุดิบอะไร
สมมุติว่าเป็นหนังได้ไหมครับอาหนังสัตว์
อ่าสมมติว่าเป็นหนัง หนังมาจากไหน
สัตว์ครับอาจารย์
อ่า ใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นผ้า
เอาเป็นผ้าก็ได้
ผ้ามาจากไหน
ผ้าก็ต้องมาเส้นใย
อ่า อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
อ่า นี่มาเรื่องของวัตถุดิบเนาะ
ๆ ครับ
มาถึงเรื่องการผลิต
ครับ
นะคะ ผลิตแบบไหน by hand handmade ใช้มือใช้เครื่องจักร
อ๋อ ครับ
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นัมันก็จะมีการใช้พลังงานละ
คร บๆ ใช่ครับ
มากแค่ไหน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
พอผลิตเสร็จ ก็ต้องแพ็ค
ใช่ครับ
บรรจุภัณฑ์
ครับ
นะคะ บรรจุภัณฑ์ของเราใช้อะไร เหมือนที่เราเคยคุยกัน
อืมรักโลกไหมหรือเปล่า
อ่าประมาณนั้น
ครับ
บรรจุ บรรจุภัณฑ์ของเราทำลายย่อยสลายง่ายหรือเปล่า
ๆ ครับ
friendly รักโลกหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมพอบรรจุภัณฑ์เสร็จ
ครับ
เราก็ต้องทำอะไรคะ เราก็ต้องส่ง
ขนส่งอ๋อ
อ่าไปจนทั้งถึงมือผู้บริโภค
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ ตรงขนส่งเนี่ยต้องใช้พลังงานไหม
ใช้ครับ
แน่นอน ใช้พลังงานแน่นอน
ครับ
นะคะ
ครับ
จนกระทั่งไปถึงการใช้งาน
อา
รองเท้านี้ใช้ทำอะไรบ้าง ไปวิ่ง ไปเดินไปทำกิจกรรม
อืม
ไปทำงาน ไปอะไรก็แล้วแต่
ครับ
จนกระทั่งมันสิ้นอายุไข
อ๋อ เลิกใช้
นึกออกไหมตั้งแต่เกิดจนกระทั่งมันตาย
ครับ
ไม่ไหวละ
อืม
ซ่อมจนไม่รู้จะซ่อมยังไงละ
ครับ
ซ่อมไม่ไหวละรองเท้ามันแก่หมดสภาพมากแล้ว
ครับ ครับ
ทีนี้มันก็เหมือนคนนี่ต้องไปทำงานศพ
ๆ ครับ
ใช่ไหมคะทีนี้เราจะทำยังไง
ครับ
พอมันเริ่มมีอายุมากขึ้น เหมือนที่ฉันพูดถึงเรื่องของ landfill ของเสื้อผ้าที่เราทำลายขยะเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
อา ครับๆครับ ครับๆ
มันก็กลายเป็นขยะ
ใช่ครับ
แล้วเราจะทำลาย
อืม
ผลิตภัณฑ์นั้น
ครับ
อย่างไร
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราได้ปะเครื่องหมาย
ครับ
นะคะ คาร์บอนฟุตพริ้นท์แสดงข้อมูลให้ผู้บริโภคอย่างพวกเรานี่แหละ
อ๋ออ๋อ
นะ
ครับ
คนที่ซื้อสินค้านี่แหละค่ะ
ครับ ๆ ๆ ๆ
ได้รู้ว่าตลอดวัฏจักรของผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ย
ครับ
มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมามากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ
นะคะ อันนี้ก็คือคาร์บอนฟุตพริ้นท์ของผลิตภัณฑ์
ครับ
นะคะ
ครับ
ก็มีคาร์บอนฟุตพริ้นท์ของการบริการ
ครับ
ใช่ไหมคะ ก็การบริการก็มีอะไร สมมุติไปรษณีย์
ครับ
นะคะ ก็ต้องมีในเรื่องของการขนส่ง
ครับ ใช่ครับ
การเดินทาง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ การบริการทางการศึกษา
ครับ
ก็ต้องมีการสอนการฝึกอบรม
ใช่ครับ
ต่างๆ
ครับ
พวกนี้ใช้พลังงานทั้งหมด
อ๋อ
ปล่อยก๊าซ
ครับ
เรือนกระจกออกมาทั้งหมด
ครับ
นะคะ แต่อันเนี้ยก็ยังไม่เท่าคาร์บอนฟุตพริ้นท์ขององค์กร
อ๋อเพราะคนเยอะใช่ไหมครับ?
คนมักจะพูดถึง ถึงเรื่องนี้มากมาย
เออ ครับ ๆ ๆ
มันถูกต้องบางทีคนเยอะเป็นหนึ่งปัจจัย
ครับ ครับ
แต่ อีกปัจจัยหนึ่งซึ่งคนต้องพูดเยอะ ก็คือองค์กรเนี่ย คนจะเชื่อว่ามีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากเป็นพิเศษ
ครับ
เพราะว่ามันต้องดำเนินการในเรื่องของธุรกิจ
ใช่ครับ
มันจะต้องหารายได้
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น เอ่อ อยากจะให้คิดว่าเหมือนกับ คาร์บอนฟุตพริ้นท์เนี่ย มันเป็นผล
อืม
ของการกระทำ
ครับ
เราทำทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน หนึ่งองค์กรทำอะไรบ้าง กิจกรรมทั้งหลายขององค์กรที่มีอยู่ในองค์กรเนี่ยทำอะไรบ้าง เสร็จแล้วเนี่ยนำไปคูณ
ครับ
กับตัวคูณหรือว่ามันเป็นสูตร มันเป็นคูณตัวคูณนี้เขากำหนดเอาไว้อะนะคะ
ครับๆ ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีอะไรที่มันเป็นรายละเอียดลึกกว่านั้นนะ ดิฉันจะคงไม่เอาเรื่องของตัวคูณคูณมาให้คุณ
ครับ ๆๆครับ
นั่งคูณกันอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
นะคะ แล้วมันก็ต้องแบ่งตามชนิดเชื้อเพลิงที่ใช้ด้วยนะ
อ๋อ ครับ
ใช้ เอ่อ วันนี้เราใช้ก๊าซอะไรใช้น้ำมันประเภทไหนใช้อะไรอย่างเงี้ย
ๆครับ ครับ
มันก็จะเป็นหลากหลายประเภท มันก็จะมีผลต่อ
อืม
เอ่อ การคิดตัวชี้วัด
ครับ
ป-ปริมาณนี่แหละค่ะ
ครับ
ปริมาณของคาร์บอนฟุตพริ้นท์นะคะนี่พอมันคำนวณมาเสร็จละ
ครับ
มันก็จะกลายเป็นตัวเลข
อ๋อ
ซึ่งสามารถรายงานได้
อืม อืมครับ
นะคะ
ๆ
ซึ่งเขาบอกว่าการรายงาน การรายงานคาร์บอนฟุตพริ้นท์ขององค์กรเนี่ย ก็จะแบ่งกิจกรรมเนี่ยได้ทั้งหมด สาม ส่วน
ครับ
นะคะ บอกว่าส่วนแรกเนี่ยเป็นการคิดง่ายๆ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกแบบโดยตรง
อืม
เอาตรงๆเลยเหมือนอะไรที่เราที่เราเผาผลาญเอง
ครับ
ที่เราปล่อยเอง เช่นอะไร เช่นการเดินทาง สมมุติมีหนึ่งองค์กร เอาองค์กรอะไรดีคะ
อืม เป็นโรงงานได้ไหมครับ
เอา เอา เอาโรงงานก็ได้
เป็นโรงงาน
โรงงานก็ได้นะคะ
ครับ ๆ
เพราะฉะนั้นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของโรงงานหนึ่งโรงงาน
ครับ
นะคะ เดินทาง
ครับ ขนส่งพนักงานอา
ขนส่ง ขน ขนส่งสินสินค้า
สินค้าก็ได้ครับ
อ่า ส่ง ขนส่งสินค้า
ครับ
ไปยังที่ไหนที่หนึ่ง
ครับ
การเดินทาง ใช่ไหมคะการขนส่ง
ครับ
อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยตรง
อ๋อ
หรือว่าสมมุติว่าองค์กรนั้นเป็นองค์กรผลิต อ่ะ เป็น เป็นองค์กรผลิตอาหาร
ครับ
เนาะ ก็ต้องมีการทำอาหาร
ใช่ครับ
ใช้ก๊าซ
ครับ
ในการทำอาหาร ใช้ก๊าซในการปรุงอาหาร
ครับ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าโดยตรง
อ้อ
นะคะ
ครับ ๆ ๆ
ทีนี้อันที่สอง อันนี้ดิฉันว่ามันสำคัญค่อนข้างมากเลยนะ
ครับ
บอกว่าการใช้ไฟฟ้า
การใช้ไฟฟ้า
อ่า ไฟฟ้าเราใช้เยอะไหมคะ
เยอะครับอาจารย์ครับเยอะมากจริง
เยอะมาก ดิฉันจำได้ตอนนี้ดิฉันไปโพสต์อยู่ที่กรุงย่างกุ้งนะคะ
ครับ
ไฟดับบ่อยมาก
อ๋อ เหรอครับ
ไฟดับบ่อยมาก
ครับ
น้ำก็ไหล แต่คุณภาพน้ำก็ไม่ค่อยดี เชื่อไหม
ครับ
ดิฉันเป็นคนบอกกับตัวเองและครอบครัวเสมอว่า อะไรก็ตามแต่
สถานีวิทยุศึกษา
ไม่มีความสำคัญเท่ากับไฟฟ้า คือคือน้ำเนี่ย
ครับ
คุณลองนึกภาพว่าเราสามารถที่จะรองน้ำ
ครับ
เอาไว้สมัยก่อนมีตุ่ม
ครับ
ใช่ไหมมีโอ่งมีไหอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราสมัยนี้เรารองเอาไว้ในถัง
ใช่ครับ
ใช้อาบใช้บริโภค
ครับ
เราอยากจะแปรงฟันล้างหน้าเราใช้น้ำขวดได้
ครับ
แต่ไฟฟ้า
ครับ จบเลยครับถ้าไม่มี <chuckles>
ถ้าคุณไม่มีไฟฟ้า
พัดลมแอร์ไม่ได้เลยครับทำอาหารก็ไม่ได้ครับ
คุณยังจะมานั่งใช่ไหมอ่ะ คุณจะมานั่งนั่งคุณนั่งเทียนได้ไหมคะ
<chuckles> ไม่ไหวครับ
ตะเกียงพายุไหวไหม
ไม่ไหวครับ จริง
เอาดิฉันพูดจริงๆนะ
<chuckles> อะฮะ
แล้วคุณลองนึกสภาพย่างกุ้ง มันมีความเป็นประเทศ มันเป็นเมืองที่มีความร้อนชื้นเหมือนกรุงเทพ
อ๋อ
ถ้าไม่มีไฟบางคนบอกเออไม่มีไฟก็เปิดพัดลมได้เหรอ
อืม มันไม่มีไฟก็เปิดไม่ได้ใช่
มันไม่มีไฟก็เปิดพัดลมไม่ได้บางคนลืมนึกไปบอกก็ไม่ต้องเปิดแอร์ไง
ใช่ๆ
เปิดพัดลมจะบ้าเหรอ พัดลมจะเอาปลั๊กไปเสียบที่ไหนล่ะ ใช่ไหมอ่ะแค่พัดลมเปิดไม่ได้แล้วฉันจะนอนยังไง
ครับ เออจริงครับใช่ครับ
ใช่ไหม มีวิธีการก็คือ ก็ต้องมีเครื่องปั่นไฟส่วนบุคคล
อา
เอาน้ำมันมาเติม
อ๋อ
จริงๆบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ที่ถ้าไม่มีไฟฟ้านะคะ อยู่ยาก
จริงครับ อยู่ไม่ได้ครับ
มากๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเลยอยากที่จะให้มองกันว่าการใช้ไฟฟ้าเนี่ย เราใช้กันเยอะมาก
ครับ
จริงๆ
ครับ
เอ่อ มันเลยก็เลยทำให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ขอบพระคุณ ดร.ศุลีพร บุญบงการจูภาวังครับ ที่วันนี้มาร่วมสนทนากับทางรายการพัฒนาสังคมและชุมชน ช่วงปรัชญาชีวิตที่พอเพียงนะครับ คุณผู้ฟังสามารถแนะนำติชมรายการได้ครับ โดยส่งอีเมลเข้ามาที่พอเพียง เก้าสอง เอฟ เอ็ม แอท จีเมล ดอท คอม ครับ พี โอ อาร์ พี ไอ เอ เอ็น จี เก้าสอง เอฟ เอ็ม แอท จีเมล ดอท คอม หรือจะเขียนเป็นจดหมายไปรษณียบัตรก็ได้เช่นกันครับ จ่าหน้าถึงรายการพัฒนาสังคมและชุมชน ชุดปรัชญาชีวิตที่พอเพียง และส่งมายังสถานีวิทยุศึกษา อาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ และสำหรับตอนก่อนๆที่ได้ออกอากาศไปแล้วนะครับ คุณผู้ฟังสามารถย้อนหลังไปฟังบนเว็บไซต์ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นอกเหนือจากรายการนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกหลายรายการที่คุณผู้ฟังสามารถไปย้อนหลังฟังได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ครับ วันนี้ผมอาชิระประดับกุลผู้ดำเนินรายการ และอาจารย์มนทิการสุขขวัญผู้ควบคุมรายการต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ